มุมนี้จากห้องนอนนะจ๊ะ พุ่นฝั่งตรงข้ามเป็นโซนกรมศุลกากรเนาะจ้ะ โชคดีที่บ่ได้เฮ็ดหยังผิดกฎหมาย <laughs> มื้อนี้อากาศบ่ค่อยดีจ้ะว่าสิพาออกไปเฮ็ดคลิปข้างนอกแล้วเบิ่งลมคัก มีเมฆนิดหน่อย อาจจะฝนตกมื้อนี้เนาะจ้ะก็เลย เดี๋ยวเฮ็ดคลิปในบ้านเนาะจ้ะมื้อนี้ถ่ายข้างนอกให้เบิ่งซื่อๆว่าเป็นจั่งใดบ้านอากาศอยู่เยอรมันมื้อนี้เนาะจ้า
สวัสดีจ้า มื้อนี้ติ๊กมีแนวมาเว้าสู่ฟังเนาะ พอดีว่าหมู่บ้านนี่แม่จ้าติ๊กไปซื้อของมา เทื่อแรกในชีวิตที่มาอยู่เยอรมันเนาะจ้าที่ไปเองโดยบ่แม่นไปเอง ไปโดยที่บ่มีแฟนกับลูกไปนำเนาะจ้าพอดีว่าหมู่บ้านนี้พี่คนไทยที่เพิ่นอยู่แถวๆนี้เนาะจ้าเพิ่นชวนไปหา Shopping หาเบิ่งซื้อของซื้อเสื้อผ้าเนาะจ้าติ๊กก็พอดีอยากได้เสื้อผ้ามาไว้แต่ใส่หน้าร้อนเนาะก็เลยโอเคพี่ก็สั่นไปนำไปนำบอกเพิ่นว่าไปนำเขาเจ้านะจ๊ะไปนำเพิ่นก็เลยไปได้เสื้อผ้ามานี่จ้ะของลดราคาของลดราคาของถูกๆนะจ๊ะใส่ของถูกสบายต่อใจสบายต่อกระเป๋า <laughs> เนี่ยจ้ะเดี๋ยวติ๊กสิเอาผ้ามาให้เบิ่งเนาะมาเป็นแบบใดนี่ ตัวนี้นะจ๊ะตัวนี้เสื้อว่าจะใส่อากาศเย็นๆจักหน่อยนะจ๊ะของแฟน อันนี้ของแฟนติ๊กนะจ๊ะนี่ตัดป้ายออกแล้ว เพราะว่าหยังเพราะว่าเพิ่นใส่แล้วนะจ๊ะเมื่อวานนี้บ่ได้ซักเลยใส่แล้ว <laughs> ไปซื้อของก็เลยใส่เสื้อตัวนี้ออกไปเพิ่นว่าเพิ่นอยากใส่แหมอยากลองใส่แหมบ่ได้ย้านโคโรนาเลยจ้ะใส่ก็ใส่ตัวก็เลยวาจั่งซี้ก็เลย นี่แหละจ้ะตัวนี้ราคาอยู่ที่30ยูโรนะจ๊ะ30ยูโรลดลงมาเหลือ 14.99 ธรรมดาซื้อเสื้อผ้าแบบนี้นะจ๊ะที่เคยซื้ออยู่ในห้าง แต่ก็บ่แม่นยี่ห้อนี้หรอกจ้ะก็อยู่ที่ประมาณ 4-50อะ 4-50แต่ว่าตัวนี้มันอยู่30ยูโรเนาะธรรมดาคันเราซื้อของละไอ้เต็มราคานี่ เงินที่เราจ่ายไปในมื้อนี้นี่มันสิบ่ได้ผ้าเยอะขนาดนี้เลยติ๊กซื้อมื้อวานนี้อยู่ประมาณ152ยูโรนะจ๊ะ152ยูโรถ้าซื้อเสื้อผ้าให้แฟนนี่ก็บ่น่าสิเกิน4ตัวนะจ๊ะ4ตัวแต่ว่ามื้อวานนี้ได้มาหลายจ้ะเทิงของแฟนเทิงของเจ้าของ นี่ก็เป็นเสื้อแฟนเนาะจ้ะตัวแรก ที่สองก็ยังเป็นของแฟนอยู่คือเก่านะจ๊ะพอดีว่าเป็นวันพ่อของประเทศเยอรมันก็เลย เออฉันซื้ออะไรให้เธอนิดหน่อย ดีใจหลายนะจ๊ะดีใจหลาย นี่ ตัวหนึ่งนะจ๊ะตัวนี้ กะ20ยูโรเหลือมา 12.99 นะจ๊ะ ลดลงมา ติ๊กบ่แน่ใจว่าห้างนี่นี่มันลดราคาแบบนี้อยู่แล้วหรือเป็นของตกเทรนด์แล้วเขาก็แต่ว่าพี่คนไทยเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะว่าตรงนี้นี่เขาขายของราคาถูกอยู่แล้วอาจจะเป็นของที่แบบตกเทรนด์ลงมาแล้วเขาเอามาขายลดราคาลงมานะจ๊ะแต่ว่าคนหลายหลายเลยจ้ะเมื่อวานนี้เขาก็ใส่แมสกันทุกคนเลยใส่แมสแล้วก็เขาจะมีน้ำยาให้เราล้างมือก่อนเข้าไปในห้างนั้นนะจ๊ะก็ไปเลือกเอา เลือกเอาอันนี้ก็ของแฟนอีกตัวหนึงนะจ๊ะนี่ เสื้อแฮมเสื้อเชิ้ต ตัวนี้40ยูโรเหลือ 19.99 นี่ บ่เอาป้ายให้เบิ่งใกล้เพราะว่าหยังเอาไว้ให้เบิ่งใกล้ๆอยู่กล้องมันก็กลับด้านเนาะจ้ะ เห็นบ่ กลับด้านคือเก่า นี่ เสื้อผู้ชายนะจ๊ะ แต่ใส่ ไปอำเภอ <laughs> แล้วก็ได้กางเกงขาสั้นมาให้แกจ้ะ กางเกงขาสั้นมาให้แฟน กางเกงขาสั้นตัวนี้อยู่ที่30ยูโรเหลืออยู่20ยูโรนะจ๊ะ20เนี่ยจ้ะของแฟนได้แค่นี้ของแฟนมี1 2 3 4ตัว4ตัวนี้ทั้งหมดจากบาท20 20เป็น40 40 34 30 43 43แล้วก็ตัวนี้อีก43ตัวนี้อีก15บาทเป็นจักบาท นั่นแหละจ้ะ ซื้อของให้แฟน50-60ยูโรได้ตังว่าหลายได้ตังหลายตัวจ้ะ นี่ แล้วบัดนี้มาเบิ่งของเจ้าของนะจ้ะของเจ้าของนี่ได้หลายแต่เสื้อยืดมาไว้แต่ใส่หน้าร้อนเนาะจ้ะแต่ว่ามีตัวนี้ล่ะที่แบบ มักแม่จ้ะเป็นเสื้อผู้ชายแต่ว่าเอาใส่น้อยให้มันเป็นให้เจ้าของใส่ได้เนาะจ้ะ เอาใส่น้อยมา ที่ว่ามันสวยดิ ตัวนี้40ยูโรเหลือแค่9ยูโรไหมจ้ะ9ยูโร บ่ถึง350นะจ๊ะตัวนี้ นี่อีกเสื้อยืด เสื้อยืดจ้ะ ตัวนี้อยู่ที่499จากราคา 9.99 นะจ๊ะ10ยูโรเหลือ5ยูโร นี่ ธรรมดาติ๊กก็บ่ได้ใส่ของยี่ห้ออยู่แล้วนะจ๊ะ พอดีพี่เพิ่นว่าอันนี้มันของยี่ห้อนะเอาไปดูกันไหมก็เลยเอ้ยสนใจนะจ๊ะอยากไปเบิ่งนำเพิ่น นี่ไปใส่เย็นๆอยู่บ้านนะจ๊ะนี่ตัวนี้ก็อยู่ที่7ยูโร99นะจ๊ะ ถูกคัก อันนี้ก็อีกหนึ่งตัว นี่ ผ้าดีจ้าผ้าเมืองนอกนี่ เขาใส่เขาซักเขาปั่นนี่ปั่นอบแห้งนี่บ่มีการหดบ่คือของซื้อมาจากบ้านเฮานะจ๊ะของซื้อมาจากเมืองไทยที่เคยซื้อมา เอาเข้าเครื่องอบแห้ง กลายเป็นเสื้อลูกนะจ๊ะ <laughs> เสื้อจากเสื้อพ่อกลายเป็นเสื้อลูกนี่อีกหนึ่งตัวจ้ะ สวยปะ9ยูโรเหมือนกัน จากราคา20ยูโร เอาไปจะใส่ทำคลิปนะจ๊ะ หน้าฮ้อน นี่อีกหนึ่งตัว บ่เคยมีเสือลายนี้สีนี้จักเทื่อ ลองเบิ่ง นี่ก็สวย8ยูโรนะจ๊ะ799จากราคาเท่าไหร่ จากราคา10ยูโรโอ้ตัวนี้ลดหน่อยจ้ะตัวนี้ลดมาถึง2ยูโร2ยูโรนะเอาตีซะว่า2ยูโร แต่สวยค่ะยิ่งสวยอยู่ ตัวนี้ติ๊กมากจ้ะตัวนี้ พอดีว่าติ๊กกำลังจะเฮ็ดร้านนวดเนาะติ๊กก็อยากหาลองดูเสื้อผ้าใส่ร้านนวดจังซี้แหมจ้ะเสื้อผ้าชุดไทยน่ะมันสวยจ้ะสวยงามมากเลยเวลาเราสิมาใส่ร้านนวดแต่ว่ามันอยากร้อนมันอยากตึงเวลาเราขยับเขยื้อนตัวจังซี้แหมจ้ะเนื้อผ้าแบบเนี้ยติ๊กว่าดีมากๆเลยถ้าเราสิเอามาเฮ็ดเป็น ใส่ร้านนวดเนาะเห็นไหม ผ้าดีจ้ะแล้วก็แขนบ่ยาวมาก แบบจั่งซี้มัน กระฉับกระเฉงเวลาเราทำงานเนาะแต่ว่ามันก็เป็นร้านนวดบ่ได้ดอก มันมีตัวเดียว <laughs> ถ้ามีหลายตัวที่จะเอามาเป็นชุดเลย ที่นี่นะจ๊ะอีกหนึ่งตัว ตัวนี้ก็9ยูโร ตัวนี้9ยูโรลดลงมาเหลือ7ยูโร ลด2บาท ที่เอิ้นเป็นบาทนะจ๊ะเอิ้นง่ายดิ เอิ้นมันเป็นเงินบาทบ้านเฮาเลย นี่อีกหนึ่งตัว เสื้อผ้าเนื้อดีจ้ะตัวนี้เนื้อหนาหนา ตัวนี้499 5บาทนะจ๊ะ จากราคาตั้ง30ยูโรเหลือแค่5บาท5ยูโรเนาะเลยเบิ่ง ผ้าดีจ้ะผ้านิ่ม ตัวสุดท้าย คิดอยากว่าใส่กระโปรงไหมจ้ะได้กระโปรงยีนมาตัวนึง เป็นจั่งใดบุ ไว้ถ้าใส่นอนอยู่บ้านนะจ๊ะตัวนี้ <laughs> กระโปรง จ้ะนี่แหละจ้ะที่ไปซื้อของมาเมื่อวานนี่ นี่บิลของติ๊กราคาอยู่ที่ 151.86 151.86นี่มันเป็นเงินไทยเฮาจักบาทเดี๋ยวติ๊กคิดให้เบิ่ง ติ๊กมีแนวมาเว้าสู่ฟัง อันติ๊กไปซื้อของนะจ๊ะ ติ๊กมาอยู่ประเทศเยอรมันนี่ติ๊กสิบอกว่าติ๊กบ่เคยมีบัตร ATM บ่เคยมีบัตรบ่เคยออกไปจ่ายของอิหยังคนเดียวนะจ๊ะมีแต่แฟนเพิ่นจ่ายให้แต่ให้นี่หมู่วานนี่ไปนำพี่เพิ่น <laughs> เจ้าของไปจ่ายเงินก่อนเพิ่นนะจ๊ะก็เข็นรถไปนำกันแล้วไปจ่ายเงินก่อนเพิ่นถึงเวลาเขาคิดตังค์อีหยังให้ตึ๊ดติ๊ดตึ๊ดติ๊ดเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะอันก็เขาก็บอกราคามาเนาะติ๊กก็ จกกระเป๋า จกกระเป๋า สะพายกระเป๋านะจ๊ะจกกระเป๋า เอาเงินออกมาเอาเงินออกมาเงินใบนะจ๊ะเงินสดเก็บเงินสดออกมา จ่ายเขา มันก็บ่ได้เป็นอีหยังที่ผิดแปลกหรอกจ้ะเพียงแต่ว่า คนอยู่นี่นะเขาใส่บัตรกันเขาก็ทอนเงินหลงเงินเหรียญให้อีหยังเจ้าของเรียบร้อย ก็เลยถามพี่คนข้างหลังเพิ่นนะจ๊ะถามพี่ที่ไปนำกันเนี่ยถามพี่เพิ่นว่าพี่ถ้าพี่ต้องการเหรียญน่ะพี่บอกติ๊กเด้อพี่เอาเหรียญนำติ๊กได้ <laughs> เพิ่นเลยโชว์บัตรขึ้นมาฉันใช้นี่จ่ายจ้ะ <laughs> เจ้าของก็เลยคิดได้คนประเทศนี้เขาใส่บัตรจ่ายเนาะเจ้าของอยู่เมืองไทยเจ้าของก็เคยใส่แต่เงินสดเนาะจ้ะก็เลยโอ้ส่งเป็นแบบ <laughs> ถามว่าอายบ่ก็บ่อายจ้ะก็บอกคนปกติเลยว่าติ๊กบ่เคยมีบัตรเลยจ้ะไปไสมาไสติ๊กก็ใช้เงินสดตลอดก็เลยแบบว่าอันนี้ก็คิดอีกอย่างนึงเด้อจ้ะว่า นี่ล่ะเป็นอีหยังที่เจ้าของแบบ คือบ้านนอกเข้ากรุงคักคักมาอยู่ฮอดต่างประเทศเนาะจ้ะบ่เคยได้ใช้บัตร ATM นำเขาเลย บ่เคยมีบัตรบ่เคยอีหยัง นั่นล่ะจ้ะที่ติ๊กสิ นั่นล่ะจ้ะที่ติ๊กสิเว้าสู่ฟังเชื่อบ่ว่าติ๊กไปไสมาไสนี่กระเป๋า ห้อยสะพายข้างจั่งซี้ล่ะจ้ะใบเดียวแล้วก็มีเงินติด บ่เคยว่าสิมีบัตรอิหยังนำเขาเลยเห็นบ่ในกระเป๋าติ๊กอยากมาโชว์โอ้ปิดไว้ก่อนมีแต่เหรียญ <laughs> เอามาโชว์นะจ๊ะนี่ ตรงที่ใส่บัตรเหรอไม่มีค่ะบ่มีมีแต่บัตรเจ้าของเนาะมีแต่บัตรเจ้าของบัตรประเทศไทยจำรหัสก็บ่ได้จ้ะ ไป กับบ้านเที่ยวล่าสุดเนาะจ้ะเขาให้เปลี่ยนรหัสจาก4ตัวเป็น6ตัวแต่4ตัวเฮาก็แย่อยู่แล้วเนาะจ้ะจำบ่ได้อยู่แล้วตอนนี้เป็น6ตัวคือ มืดตึ๊บเดี๋ยวกลับบ้านคือต้องไปเปลี่ยนเลขอีกแล้วมั้งคิดว่า <laughs> จำบ่ได้จำอิหยังบ่ได้เลยกับบัตรประชาชน แล้วก็มีหยังอีก แล้วก็มีบิลเก่าๆที่เฮาเคยซื้อ แค่นี้จ้ะนี่แหละจ้ะชีวิตเมืองนอกชีวิต มาดามผู้ใดก็เอิ้นว่ามาดาม แต่ว่าเป็นมาดามจั่งใด บ่แม่นมาดามเลย <laughs> บ่เคย มีอิหยังคือหมู่เลยนะจ๊ะบ่รู้ว่าคนอื่นๆที่มาอยู่เมืองนอกคือติ๊กนี่สิเป็นคือติ๊กบ่ติ๊กนี่10ปีนะจ๊ะ10ปีกว่าๆแล้ว ไม่เคยมีบัตรนะจ๊ะไปไสก็ไปแต่กับแฟนจ้ะขับรถก็บ่เป็นไปไสก็ไปแต่นำกัน ครั้งแรกที่ออกเดี่ยวนะจ๊ะครั้งแรกที่ใช้เดี่ยว ไปนำเพิ่นกะ ถามมาขายขี้หน้าไหมก็ไม่ก็ฉันมีตังค์จ่าย พอดีว่ากันพอได้เฮ็ดงานพอมีเงินเก็บของเจ้าของนะจ๊ะก็ได้ใช้เงินเจ้าของตรงนั้นล่ะ เอาจ้ะคลิปนี้ติ๊กมีแนวเว้าสู่ฟังส่ำนี้ล่ะ ว่าสิพาออกไปเฮ็ดคลิปข้างนอกมื้อนี้ซ้ำอากาศ ว่าสิพาไปเฮ็ดคลิปข้างนอกเนาะจ้ะมื้อนี้ดูอากาศแล้วบ่เป็นตาเลยจ้ะคือสิบ่ได้ออกไปหรอกได้เฮ็ดคลิปที่แบบว่า เออนี่ล่ะไปซื้อของมาเอาของบ่มีแล้วไปซื้อของมา ก็เลยมาเฮ็ดสู่เบิ่งซื่อๆนี่ล่ะจ้ะว่าอยู่เมืองนอกเฮาก็ใช้ของถูกใช้อิหยังคือกันบ่ได้ใช้ของยี่ห้อแพงอิหยังมากมายนะจ้ะกินอยู่ประหยัดจ้ะอยู่เมืองนอกบ่แม่นว่าสิได้มาเป็นเมียฝรั่งใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเฟอะฟะบ่มีเด้อจ้ะมีแต่ กินก็ต้องกินให้หมดเนาะจ้ะพริกจากที่เคยปาดๆใส่ไอ้อาหารของเฮาน่ะ กินแนวกินหมดเนาะอันพริกมันเหลือเนาะจ้ะตอนพริกไว้ถ้ากินกับคาบหน้าอีกก็มีเด้อจ้ะมาอยู่นี่บ่ได้ฟุ่มเฟือยเด้อจ้ะกว่าสิมีเงินเก็บนี่ กว่าสิได้อยากเริ่มเฮ็ดร้านทำร้านนี่เนาะจ้ะ <laughs> เมียฝรั่งขี้งกเนาะเอาคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้ะเดี๋ยวมื้อรุ่นติ๊กสิพาไปเบิ่งไปเฮ็ดคลิปข้างนอกนะจ้ะที่เบิ่งไปนำนี่เบิ่งทางนะจ้ะเบิ่งรถ ไปเฮ็ดคลิปข้างนอกกันถ้าโอกาสดีๆอากาศดีๆเนาะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย